ให้อธิบาย การพิจารณาในตอนวิปัสสนาหน่อยครับ ตอนวิปัสสนา การวิปัสสนาก็คือการปล่อยให้ ขันธ์ห้าทุกอย่างน่ะเป็นไปตามธรรมชาติ โดยที่ไม่มีการ กำหนดอะไรเลย เข้าใจใช่ไหม <laughs> คือเราต้องมีกำลังสมถะก่อนนะ เราต้องมีกำลังสมถะ บางคนก็ใช้พุทโธ บางคนก็ดูลมหายใจตลอดเวลาเงี้ย บางคนก็ดูร่างกายตลอดเวลา เนี่ยจะเป็นการฝึกสมถะนะ ส่วนการวิปัสสนาก็คือแบบปล่อยทุกอย่างแล้วตามดูเฉยๆนะ เอ่อ จิตมันไปที่ ที่แขนขยับเราก็เห็น ไปที่ขาเราก็เห็น จิตขึ้นมาคิดเราก็เห็น แต่แต่เราไม่ได้แบบข่มมันไว้อะ อ่าถ้าถ้าจะให้ดูง่ายๆก็คือวิปัสสนาก็คือการดูความคิด ถ้าเอาง่ายๆที่สุดนะ ถ้าถ้าเราเห็นความคิดแล้วความคิดไหลต่อได้เนี่ย โดยที่เราไม่แบบ ไปไปทำให้มันหยุดเนี่ย ก็คือมันเป็นวิปัสสนา มันเป็นการวิปัสสนาทั้งหมดนะ ก็คือแบบมองดูความคิดมันไหลไป ดูความปรุงแต่งมันไหลไป โดยที่เราไม่เข้าไปแทรกแซง เนี่ยเรียกว่าวิปัสสนา ก็ง่ายๆนะ ถ้าท่านฝึกกำลังสมถะสูงๆ ท่านจะทำวิปัสสนาได้นะ อย่างผมสมัยก่อนเนี่ย ผมเคยฝึกทั้งสมถะและวิปัสสนานะ คือผมก็เลยแบบอยากรู้ก็เลยลงมือทำจริงๆนะ ตอนนั้นผมฝึกสมถะ ก็คือแบบ ฝึกหยุดความคิดไง ฝึกไม่ให้ตัวเองคิด เวลาความคิดเกิดขึ้นผมก็ดับวง ดับมัน ตัดมัน ตัดภาพมัน ตัดภาพมัน แล้วผมก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆนะ พอมันถึงวันที่เจ็ดเนี่ย ผมฝึกเจ็ดวันเลยนะ สมถะ ให้ไม่ให้ตัวเองมีภาพความคิดขึ้นมาเลยเจ็ดวัน เจ็ดวันเต็มๆนะ พอวันที่เจ็ดแล้วมันแบบ มันกดภาพไม่อยู่แล้ว มัน มัน มันตัดภาพไม่อยู่แล้ว มันรู้สึกแบบจะระเบิดแล้วอะไรประมาณนี้นะ ตอนนั้นผมก็เลยปล่อยเลยนะ ปล่อย ปล่อยเลยไม่ ไม่กดภาพความคิดละ แล้วตอนนั้นคือแบบ ภาพความคิดมันแบบผุดขึ้นมาแบบ ผุดแบบขึ้นมาเยอะ เยอะมากอะ เยอะจนแบบ เรา เราจะเป็นบ้า เราจะเป็นบ้าแบบมันเหมือนแบบมันล่องลอยอะ คือ คือเวลาเรา เราคิดอะไรเพลินๆเนี่ย มันจะล่องลอยใช่ไหม แต่ผมมัน มันหนักกว่านั้นหลายเท่านะ คือแบบมันลอยจนแบบเบลอๆเหมือนจะเป็นบ้าเลยอะตอนนั้นอะแบบ ก็ใช้เวลาประมาณสามวันนะ กว่าจะกลับมาเป็นปกติอะ ก็อยากลองไง ลองฝึกสมถะเต็มที่อย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ไปถามพระนะ ไปถามพระ รูปหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ แต่ ท่านก็ยังไม่สำเร็จมั้ง แต่มีเพื่อนแนะนำบอกว่าท่านเป็น เป็นอาจารย์ปฏิบัติเนี่ย <laughs> ผมก็เลยไปถาม ท่านก็บอกว่ากดมากเกินไป กดจิตมากเกินไป ดูตาสิตา ตาค้ำตา แบบดูแบบมีความเครียดมากอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือมันไม่ได้นะมันมันมันจะต้องทำวิปัสสนาเอ่อทำสมถะและวิปัสสนาควบคู่กัน ตอนนั้นอัดสมถะเจ็ดวันนะ <laughs> อย่างโหดอ่ะ ก็คือมันต้องมีบุญวาสนานั้นถึงจะทำได้นะคือตอนนั้นผมเอาจริงไงเอาจริงก็เลยทำได้ แล้วพอหลังจากนั้นพอพอเริ่มตั้งตัวได้ละผมก็ จะเอาวิปัสสนา <laughs> จะเอาแต่วิปัสสนาตลอดเวลาเลยนะ ก็ลองเลยลอง แต่พอครบเจ็ดวันเนี่ยก็คือวิปัสสนาก็คือแบบไม่กำหนดอะไรเลยปล่อยทุกอย่างไหลไปเป็นธรรมชาติปล่อยไปปล่อยไป แล้วทีนี้พอพอจะถึงวันที่เจ็ดพอวันที่เจ็ดแล้วเนี่ย คือมันเห็นตัวเองแบบ ล่องลอยเงี้ยล่องลอยแบบ ไม่มีกำลังจะมาควบคุมจิตเลยอ่ะ ก็คือแบบอยากกินอะไรก็ไปกินอยากทำอะไรก็ไปทำแบบมันไม่มีตัวเบรกไงมันไม่มีตัวเบรกก็คือมันทำแต่วิปัสสนาตลอดเวลา คือก็ใช้เวลาประมาณสามวัน <laughs> กว่าจะแก้ได้นะ ตอนหลังก็ก็เรารู้แล้วว่าความพอดีอยู่ไหนก็คือเราต้องฝึกทั้งสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไป พอสมถะมันหนักมันหนักมากเกินไปปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นวิปัสสนา พอวิปัสสนามันมันมากเกินไปแล้วก็ให้มาทำสมถะนะ ตอนที่เรานั่งสมาธิอ่ะมันจะเกิดขึ้นทั้งสมถะและวิปัสสนามันจะเกิดขึ้นสองแบบ มันก็จะแยกกันอัตโนมัติเลยนะ โดยโดยที่เราไม่ต้องแยกมันก็ ก็นั่งสมาธิแล้วแล้วดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะรู้เองว่าอันไหนเป็นสมถะอันไหนเป็นวิปัสสนา ก็น่าจะเข้าใจเนาะผมทำมาก่อน <laughs> สมถะเจ็ดวันวิปัสสนาเจ็ดวันแย่เลยนะ สวัสดีค่ะเมื่อวานตามดูความคิด ที่ว้าวุ่นจนความว้าวุ่นหายไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ถูกแล้วนะครับให้นั่งดูมันเกิดจนมันจบนะอย่าไปยอมแพ้มันนะถ้าเราจะสู้กับสภาวะความคิดอ่ะ เราก็ดูมันจนจบพอมันจบแล้วปุ๊บมันเหมือนจะตัดกรรมไปเลยนะตัดกรรมจากเรื่องนั้นทันทีเลย คือวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่ จะว่าผมคิดค้นขึ้นมาก็ถูกนะเพราะว่า ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะไม่ไม่มีใครสอนมานั่งดูความคิดนะ <laughs> ไม่มีเลยนะในสมัยก่อนนะแล้วผมเป็นคนที่แบบ ฝึกแล้วมานั่งดูความคิดตัวเองมาเรียบเรียงความคิดตัวเองเนี่ยก็เลยแบบเอ้าทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นเงี้ย ครูบาอาจารย์แต่ละคนก็บอกให้พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สอนอย่างอื่นเลย <laughs> ก็แบบ งงไงเมื่อก่อนงงแต่พอสมัยเนี้ย มาสอนการดูความคิดอ่ะมันไวนะมันไวมากเลยนะมันไปได้ไวมากเลยมันเป็นแบบ มันเป็นการล้างสัญญาล้างกรรมที่แบบรวดเร็วมาก ก็ครูบาอาจารย์สมัยนี้ก็มาเล่นเรื่องการดูความคิดกันแทบจะหมดเลยนะถ้าเป็นถ้าเป็นสายกรรมฐาน รุ่นใหม่ <laughs> ให้แบบดูความคิด ทุกคนนั่นแหละ ก็ดีใจด้วยนะที่ที่ล้างมันได้นะแต่เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นนะ <laughs> เรื่องเก่ามาล้างไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีบททดสอบต่อไปรอ ก็ให้ให้เราจำไว้ว่า เนี่ยตอนตอนที่เราเป็นตอนนั้นน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวนั่งดูไปเรื่อยมันก็ผ่านไปแต่ตอนที่ดูมันอยู่น่ะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมากนะกว่าจะผ่านไปได้แต่ละตอนก็ เดี๋ยวบททดสอบใหม่มันจะมาเรื่อยๆ ถ้าหยุดนั่งสมาธิมา สิบห้าสิบหก ปีแล้วถ้ากลับมานั่งใหม่ยากไหมคะ ถึงจะได้สภาวะเดิมที่เคยเข้าถึงได้ ตอนที่นั่งตอนที่เริ่มนั่งนั่ง เพราะความไม่รู้เลยไปไวพอตอนนี้ฟังเยอะ หลายทางถ้ากลับมานั่งกลัวทำไม่ได้ อืม ก็ก็ถูกนะ <laughs> ยิ่งอ่านเยอะฟังเยอะมันก็ยิ่งช้านะ มันมันก็ยิ่งช้านะ ก็ยังไงก็ต้องก็ต้องกลับมาทำนะถ้าอยากหลุดพ้นน่ะ ก็ต้องกลับมาปฏิบัตินะเจริญสติอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็นั่งสมาธิให้ได้ทุกวันอย่างน้อยวันละห้านาทีนะ ก็ปฏิบัติเท่านี้แหละเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เข้าเข้าที่เข้าทางของมันเองนะ คือการฝึกสมาธิมันต้องทำต่อเนื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมันก็มาเองนะถ้าเราเว้นไปแบบไม่ปฏิบัติเลยอย่างเงี้ย มันก็เสื่อมไปนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อถึงเข้าฌานสี่แล้วนะไม่เสื่อมนะผมบอกเลยถ้าเมื่อท่าน ฝึกสมาธิจนสำเร็จฌานสี่ละไม่มีทางเสื่อมอย่างแน่นอน คือยังไงท่านก็ ท่านก็ไม่เสื่อมอะเอาง่ายๆนะ คือผมเห็นหลายคนละที่แบบผมเคยได้ฌานสี่มันเสื่อมไปแล้วอย่างเงี้ยพวกนะโมนะ เห็นกันเยอะเลยในโลกโซเชียล <laughs> ฌานสี่ไม่เสื่อมนะเพราะว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์ละสามารถเพ่งมองเห็นมิติต่างๆได้นั่งสมาธิเข้าฌาน ถอดจิตไปเที่ยวก็ได้นะมันไม่เสื่อมนะ ใครที่ว่าเสื่อมมันโม้มันไม่ได้จริงหรอก เบื้องบนจะส่งบททดสอบมาเรื่อยๆบททดสอบ เอ่อมันแล้วแต่นะมันมันแล้วแต่นะครับ อ่าถ้าคนที่มาทดสอบเนี่ย คือเขาจะมาทดสอบเราตอนนั่งสมาธินั่นแหละ คือจะทำให้เราเกิดสภาวะทางกายจนเรารำคาญ ประมาณนั้นนะ แต่เรื่องของความคิดเอ่ยเรื่อง การไปเจอคนนั้นคนนี้แล้ว ไม่สบายใจมันก็เป็นกรรมนะ มันก็เป็นกรรมนะครับมันมันก็ไม่ไม่เชิงว่าทดสอบ อย่างเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ยที่แบบมาทำให้เราเจ็บตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ย ถามว่ามันทดสอบไหมมันก็ทดสอบแต่มันก็เป็นการที่เราเคยไปทำมาด้วยมันก็ต้องใช้คืนนะ คือแบบอย่าอย่าไป อย่าไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรำคาญนะรำคาญหรือว่าไม่ชอบเจ้ากรรมนายเวรนะ ก็เขาทำให้เราแข็งแกร่งนะถ้าถ้าเอาในความจริงๆอ่ะเขาทำให้เราแข็งแกร่ง ถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็ไม่บรรลุธรรมนะ อย่างพ่อขาวบรรชาติที่มีนะครับ ถ้าพ่อขาวเล่าให้ฟังว่า พ่อพ่อเนี่ยเจอหลวงพ่อประสิทธิ์ นานแล้วนะ ตอนนั้นน่ะท่านก็มาเยี่ยมพ่อบ่อยๆ แต่ท่านไม่สอนอะไรพ่อเลยหลวงพ่อประสิทธิ์ไม่สอนอะไรพ่อเลย จนจนพ่อไป ผ่าหัวเข่า พอผ่าเสร็จปุ๊บหลวงพ่อประสิทธิ์เลยมาสอนอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้นไม่สอนอะไรเลยนะ ก็คือแบบพอพ่อขาวไปผ่าเข่าปุ๊บหลวงพ่อประสิทธิ์ก็ แวะมาสอนเออสอน กำหนดแบบนั้นกำหนดแบบนี้อย่างเงี้ยก็ให้ผ่านไปได้นะพ่อขาวท่านเป็นมะเร็งกระดูกนะที่ที่หัวเข่านะที่ขา ก็ถ้าไม่ถ้าพ่อขาวไม่เป็นมะเร็งอ่ะท่านก็ไม่สำเร็จนะคือแบบ มันก็ต้องขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะถ้าถ้าเราไม่ป่วย เราก็ไม่มี กำลังจิตไม่มีความต้องการที่จะบรรลุธรรมต้องการที่จะหลุดพ้น ก็ มันก็มีเหตุนะเจ้ากรรมนายเวรก็มีเหตุ